ไปสมาทานศีลบ่อยๆก็คงจะไปย้ำเตือนข้อนี้ นะอาราธนาศีลก็มาบ่อยๆคงจะย้ำเตือน อย่างหนึ่งเป็นการอาราธนาแปลว่าเชื้อเชิญสมาทานว่าน้อมนำเข้ามาปฏิบัติ นะจนกระทั่งเราปฏิบัติได้ อยู่ในตัว นะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเชี่ยวชาญชำนาญเรียกว่าเรามีศีลอยู่ในตัวแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไป อาราธนาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นะมันก็เป็นการที่เรียกว่าหรือว่าใครอยากจะอาราธนามันก็คงจะย้ำเป็นการย้ำเตือนแล้วมั้ง มันเหมือนเป็นข้อปฏิบัติประจำวันไปเลยอ่ะอาราธนาเนี่ย แต่หลักการจริงๆแล้วเหมือนกับเราเจริญศีลสมาธิปัญญาเจริญวิปัสสนาเจริญสมถะวิปัสสนาเนี่ยถ้าเราดูลมหายใจเนี่ย เรารู้จัก ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนดูลมหายใจอย่างนั้นอย่างนี้นะ อ้าว เราเห็นว่ามันเป็นการดีเนี่ยนะดูลมหายใจแล้วมันมีผลดีผลอะไรต่อมีอะไรอย่างไงเราพอเราเห็นด้วยปุ๊บ เรามีศรัทธาปุ๊บเราก็น้อมนำเข้ามานะอาราธนาเข้ามาแล้วก็เราก็มาสมาทานการปฏิบัติดูลมหายใจฝึกดูลมหายใจเลย เราฝึกดูลมหายใจจนเป็นแล้วคราวนี้เรารู้ว่านั่งก็ฝึกได้ยืนก็ฝึกได้นอนก็ฝึกได้อย่างเงี้ยเราก็ดูของเราไปเรื่อยๆชั่วชีวิต ไม่จำเป็นที่จะต้องอาราธนาลมหายใจเข้ามาฝึกใหม่เพราะว่ามันดูอยู่ตลอดมันดูตลอดเวลาไงการปฏิบัติมันต้องปฏิบัติทั้งนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกศีลเนี่ยก็คือความเป็นปกติเนี่ยปกติเราดูลมหายใจอยู่แล้วจนกระทั่งเราจากลมหยาบเข้าลมละเอียดแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอาราธนาลมหายใจ <laughs> เข้ามาอีกทุกวันนะเพราะว่าคนที่ อาราธนาหรือว่า เวลาจะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิทีต้องอาราธนาทีเนี่ยหมายถึงว่า เราปล่อยสติไปทำงานอื่นต่างหากที่อยู่ภายนอกในการเลี้ยงชีพเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้กำหนดเรามัวแต่ไปวุ่นวายอยู่กับงานเนี่ยจนทีจนมากจนกระทั่งเผลอลืม ถึงเวลาอ้าวเรายังเตือนตัวเองถึงเวลาเรามาสวดมนต์ธรรมชาติธรรมเย็นเนี่ยเราก็อาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาราธนาอะไรแต่มีอะไร เข้ามาแล้วเราก็จะมานั่งดูลมหายใจเห็นไหมคนที่อาราธนาอย่างเงี้ยมันก็มีมองได้อีกแง่หนึ่งก็คือว่าไม่ค่อยมีเวลา ที่จะปฏิบัติแล้วก็ไปยึดเอาแค่ลมหายใจอย่างเงี้ย ซึ่งการปฏิบัติธรรมในฐานกายไม่จำเป็นต้องดูลมหายใจอย่างเดียวดูนั่งก็รู้ชัดเรานั่งนอนก็รู้ชัดเรานอนยืนเดินรู้ชัดหรือมีสัมปชัญญะในการคู่เย้าเข้าเหยียดไว้เย้าออกเหลียวซ้ายและขวากินดื่มเคี้ยวเลี้ยมให้มาเห็นกายในกายเนี่ย เพราะนั้นถ้าสติของเราจะออกไปทางภายนอกบ้างไปเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเนี่ยเราก็ให้อยู่ในส่วนที่ดีที่ถูกที่ชอบคือสัมมาทิฏฐิสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะวายมสติสมาธิเงี้ย ก็ถึงได้บอกให้มีศีลสังวรให้อยู่ในศีลห้ามีการดำเนินชีวิตอยู่ในศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ตามสภาวะฐานะของแต่ละบุคคลแต่ละท่าน เพราะนั้นเนี่ย คนที่ปล่อยสติออกนอกจนกระทั่งไปข้ามเคร่งออกเกินส่วนไปจนกระทั่งที่ไปเต็มที่เลยจำเป็นที่จะต้องอาราธนาเข้ามาใหม่ เหมือนเป็นคนที่ว่ามีกำลังภายในไม่พอ ต้องอาราธนาอยู่เป็นประจำเลยมองในแง่นี้ก็ได้ แต่คนที่ปฏิบัติธรรมไปแล้วถ้าดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็มีสัมปชัญญะเหมือนสมมติว่าเราจะซักผ้าเราก็กำหนดในการขยับมือ ก็ได้จะเหลียวซ้ายเหลียวขวาเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติเป็นประจำแล้วถึงสติจะออกนอกบ้าง พอเสร็จจากภายนอกเราก็น้อมสติเข้ามาไว้ภายในอย่างเก่า อย่างนี้เรียกว่าเราจะสมาทานก็ได้เราก็น้อมนำเข้ามาน้อมนำสติที่มันปล่อยออกนอกเข้ามาสู่ภายใน ถ้าจะมองในแง่มุมนี้ก็ สติมันออกนอก เดี๋ยวก็เข้าในเดี๋ยวก็ออกนอกอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เดี๋ยวก็น้อมเข้าในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะเรียกว่าสมาทานก็ได้แต่นักปฏิบัติที่ปฏิบัติอยู่ โดยหลักแล้วเนี่ยอย่างเช่นเป็นพระเป็นนักบวชไม่ได้ทำการทำงานเลยให้มาปฏิบัติดูลมหายใจเรื่อปฏิบัติกรรมฐานในสติปัฏฐานสี่เนี่ยจะต้องอยู่ในตัวตลอดเวลา นะเพื่อย่นระยะทางเพื่อจะได้ให้ไปถึงฝั่งพระนิพพานโดยเร็ว ไม่มีอุปสรรคก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือสำรวมอินทรีย์ บริโภคอาหารแต่พอควรให้ชีวิตอยู่รอดได้และทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยก็คือมีสติสัมปชัญญะ อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง แต่ส่วนคนที่ว่าปล่อยสติออกไปภายนอกบ้างก็ต้องให้อยู่ในศีลเห็นไหมก็ดำเนินชีวิตอยู่ในศีลแหละศีลห้า น้อมเข้าใน เมื่อเวลาไม่มีเรื่องภายนอกก็น้อมเข้าในมาสำรวจตัวเองบิดปิดศีลข้อไหนไหม นี่เราจะได้แยกแยะกัน